คนชั่วคนทุกข์คนผิดศีลต่างๆหลับไหล บัณฑิตก็จะตื่นอยู่นะบัณฑิตก็จะตื่นมาทำประโยชน์นะโอ้โห บัณฑิตนี่ช่างใช้เวลาให้เป็นประโยชน์จริงๆโดยเฉพาะช่วงนี้จริงๆนะ ช่วงตีสี่นี่เป็นเวลาของบัณฑิตจริงๆเลย เป็นเวลาของบัณฑิตจริงๆเป็นเวลาของคนดีจริงๆเลย เพราะอะไร เพราะว่าเป็นเวลาที่คนชั่วหมดแรง ช่วงนี้คนกินเหล้าก็หมดแรง ไม่ค่อยมีหรอกตื่นมากินเหล้าตีสี่ไม่ค่อยมีหรอก ไม่ค่อยมี ตื่นโอ้โหขยันเชียว ตื่นตีสี่มากินเหล้า มาสูบบุหรี่มา ทำไม่ดีนู่นนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกมีแต่ หลับหมดแรงหมดแรงนะ เพราะในช่วงที่คลื่นชั่วหมดแรงเนี่ยคลื่นดีจะออกฤทธิ์ได้มาก ถ้าตื่นขึ้นมานอกจากอากาศดีแล้วนี่คลื่นชั่วยังน้อยคลื่นดียังมาก ตื่นขึ้นมาฟังธรรมมาทำสิ่งที่ดีๆต่างๆเนี่ยจะโอ้โห สิ่งดีๆจะเจริญได้มาก สิ่งดีๆก็เจริญเลยเจริญได้มากเลย นะ เพราะว่าคลื่นชั่วนี่หมดแรง คลื่นดีนี่มีแรง นะดีมากเลยช่วงนี้ นะ และชีวิตเรานี่ วิบากร้ายนี่ไล่ล่านี่มหาศาล มโหฬารมหาศาลและที่ไล่ล่าตลอดเวลา ถ้าเราได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่นเนี่ยมัน โอ้โหมันดีเยี่ยมที่สุดเลยนะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุดมันดีเยี่ยมที่สุดเลย ไม่มีอะไรดีเยี่ยมกว่านี้หรอกชีวิต ยกเว้นเราเจ็บเราป่วยนะก็แล้วไปนะท่านใดเจ็บป่วยท่านใด มีเหตุปัจจัยที่มัน มันไม่ไหวกันแล้วไป ส่วนท่านใดไม่มีเหตุปัจจัยที่มันเจ็บมันป่วยอะไรมันทำได้นะ มันทำได้ก็ควรจะฝึก ถ้าเราฝึกจนมันชินเนี่ยนะตื่นตีสี่จนชินเนี่ยมันเสียหายไหมชีวิต ไม่เสียหายหรอกเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเรา คือถ้ามันนอนไม่พอก็เอาตื่นมาทำภารกิจอะไรอะไรเดี๋ยวมันก็ง่วงเกินกำลังเองนั่นแหละใช่ไหมก็กำลังเราก็ไปนอนไปยากอะไรเรา อย่างน้อยก็ตื่นมาเอาช่วงเวลาที่ดีที่สุดช่วงเวลาที่คนชั่วหมดแรง นะคนดีมีแรง ใช่ไหม ก็โอ้โหเป็นประโยชน์ที่สุดแล้วดียิ่งออกฤทธิ์ได้มากกำจัดกิเลสได้มากอย่างนี้เป็นต้น เราก็ตื่นมาเอาประโยชน์ในช่วงนี้ นะ มาเอาอากาศที่ดี นะมาพบหมู่มิตรดี มันดีที่สุดแล้วหมดแรงก็ไม่มีปัญหาเราก็ไปนอนไม่มีปัญหาหรอก มันมีปัญหาสุขภาพนู่นนี่มันไม่สบาย มันไม่ไหวก็ไปนอนมันไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้ามันเป็นไปได้เราก็ทำ เราก็ทำได้ก็เป็นไปได้ นะอย่างนี้เป็นต้น นะก็ดูเอาตามความเหมาะสม อาจารย์ดูหน้าแต่ละท่านแต่ละท่านนี่ก็แม่เสียดายถ้าจะตื่นสาย ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยนะ แม่แต่ละคนแต่ละคนหนุ่มแน่นเชียว นะ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยไม่เห็นมีใครแก่สักคนแล้วเนี่ย หนุ่มแน่นทั้งนั้นเลยนะ นะ อายุอะไรล่ะนะ อายุเป็นพี่ขน่อยก็แค่60 70 80อะไรเงี้ยนะ อันนี้เป็นแหม เป็นพี่เบิ้มพี่เบิ้ม เป็นพี่เบิ้มขน่อยก็แค่นี้เอง <laughs> พี่เบิ้ม ไม่ใช่นะไม่ใช่ พ่อเบิ้มไม่ใช่ปู่เบิ้มไม่ใช่อะไรเบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม นะเป็นหนุ่มเป็นแน่นนะ ยังหนุ่มๆแน่นๆอยู่เลยนะ เป็นหนุ่มเป็นแน่นตื่นสายนี่อายเขา ขายขี้หน้าจริงๆเสียความเป็นหนุ่มเป็นแน่นจริงๆนะเสียโอกาส เป็นหนุ่มเป็นแน่นตั้งแต่เช้า นะ คนเรามันจะไปแก่นู่นนั่น150ขึ้นไปนู่นแหละอาจารย์ว่านะ ค่อยไปแก่กันตอนนู้น ต่ำกว่า150หนุ่มแน่นทั้งนั้นแหละ นี่ใคร150บ้างแล้วนั่นเนี่ย ยังไม่ถึงสักคนหรอกนะอาจารย์ว่าเพราะงั้นยังหนุ่มยังแน่นกันทั้งนั้นเลยนะ ยังหนุ่มยังแน่นกันทั้งนั้นเลย นะ นะฟิตกันหน่อย เอาแต่วันไหนมันหมดแรงแล้วก็ <laughs> มีวิบากบ้างบางวันก็ว่ากันไปหมดเรี่ยวหมดแรง นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝึกคนเดียวกับฝึกหลายคนนี่คิดว่าอะไรง่ายกว่า หลายคนเนี่ยมันง่ายกว่านะอาจารย์ว่า ฝึกแต่เช้าเลยกับหมู่มิตรดีกับหลายคนเนี่ยมันง่ายกว่าฝึกคนเดียวนะ อาจารย์ว่าฝึกคนเดียวอาจจะตั้งหลักหลายวันนะ ตั้งหลักอย่างนั้นวันนี้เราจะตื่นแต่เช้านะถึงเวลาว่าแล้วก็เอ๊ะนะอย่าพึ่งเลยนะ เดี๋ยวมันจะเสียสุขภาพ นะเราก็งานหนักเหลือเกินนะอะไรต่างๆนะร่างกายมันยังไม่พร้อมฝึกอย่าพึ่งเลยรอก่อนดีกว่าฝึกไปทีละน้อยดีกว่านะ ท่านว่าเอาทีละน้อย นะ เอาจะตื่นตีสี่ก็เอาตีห้ากับ1 วินาทีก่อนดีกว่า นะแต่1 วินาทีก็นะอะไรนะก็เอ้ยตีสี่เท่าไหร่59 นาที นะ59 นาทีกับ59 วินาทีดีกว่า นะ ถึงกระนั้นทีนี้ก็เสร็จแล้วเป็นไงโอ้ยวินาทีหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากหรอกพอๆกันแล้วว่าแล้วตื่นตีห้าเหมือนเดิมดีกว่า สรุปแล้วก็เอาอย่างเงี้ยเหมือนเดิมแหละนะต่อรองกันอย่างง่ายกว่าจะได้มา1วินาทีนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ ก็จะตื่นเช้ากว่าตีห้า1วินาทีกว่าจะตื่นตีสี่59นาที59วินาทีมันไม่ใช่ง่ายๆนะ ยากมากเลยนะ โอ้ยก็จะได้มาวินาทีหนึ่งถ้าให้ใช้ความคิดตัวเองเนี่ยมันคิดหน้าคิดหลังอย่างนั้นนะ มัน วินาทีหนึ่งนี่ก็เสียดายนะนอนดีกว่า เอ๊ะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ เพอๆมันจะตีห้าพอมันได้ตีห้าเป็นไงเอ้ยตีห้าก็อย่าพึ่งเลย นะ เอาตีหกก็แล้วกัน ตีหก59วินาที เอ้ย59นาที59วินาทีก็แล้วกัน คือมันก็จะ ขี้เกียจไปเริ่มจะยืดไปเรื่อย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 จมไปเรื่อยนะแพ้ไปเรื่อยแพ้ไปเรื่อยแพ้ไปเรื่อย แต่ถ้าเรามีหมู่มิตรดีมันจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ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 นะ ยกเว้นบางท่านก็มี บารมีเก่ามามีบุญกุศล เรื่องนี้มาก็ตื่นเช้าเป็นปกติอันนั้นก็ไม่ยากละ ตีสามก็ตื่นละตีสามตีสี่ก็ตื่นละ ทำภารกิจต่างๆละ ก็ไม่ยาก นะทำเป็นปกติของชีวิตอันนั้นมีบารมีดีนะอ้าวบารมีดีก็อนุโมทนา แต่บางท่านนี่ก็ต้องอาศัยบารมีผู้อื่น นะช่วยจนสุดท้ายแล้วจะเป็นบารมีของตัวเองนะบารมีหมู่มิตรดีสุดท้ายก็เป็นบารมีของตัวเองในที่สุด พอเราร่วมกันฝึกฝน นะฝึกฝนไปเรื่อยๆฝึกอะไรก็ได้อันนั้นแหละเชื่อไหมคนนะ ไม่เชื่อ มันก็อยู่ที่ฝึกนี่แหละมันจะฝึกอะไรมันก็ได้นั่นแหละคน ฝึกตื่นเช้ามันก็ได้ตื่นเช้าฝึกตื่นสายมันก็ได้ตื่นสาย ฝึกขี้เกียจมันก็ได้ขี้เกียจฝึกขยันมันก็ได้ขยัน มันจะเป็นอะไรคนเรามันเป็นการฝึกนี่แหละ ชีวิตเป็นอะไรเป็นการฝึก เป็นตามที่ฝึก คนเราเป็นตามที่ฝึก ฝึกตามที่เป็น เป็นตามที่ฝึก จริงๆเป็นตามที่ฝึกนั่นแหละ แล้วก็ฝึกตามที่เป็นโอ้งง ฝึกอะไรก็เป็นอันนั้นแหละฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เป็นอันนั้นนะ เพราะฝึกอะไรก็จะเป็นอันนั้น เป็นอะไรก็เกิดจากฝึกนั่นแหละ มันไม่มีอะไรจากนี้หรอก แต่ก็แน่รู้สึกดีใจที่เราปรับผังรายการ นะ มันมีซ้อนด้วยนะ มันมีซ้อนอันหนึ่งนะโดยเฉพาะ มันมีอยู่ถ้าตรงๆก็พอขี้เกียจก็ไม่อยากตื่นเช้า ตรงๆอันนี้ อีกอันหนึ่งนะพวกปล่อยวางได้บางทีเขาก็ไม่รู้จะตื่นมาทำไม แต่เช้าก็วางๆไปอะไรไปเขาก็จะตื่นสายก็ได้ตื่นเช้าก็ได้ แต่ว่าแล้วก็ปล่อยวางก็เลยตื่นสายซะเลย มันก็เฉยๆเหนื่อยๆไป มันก็ไม่ดี ปล่อยวางแบบนี้มันก็ไม่ดี นะก็ควรจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ปล่อยวางได้แล้วตื่นเช้าได้กับตื่นสายได้แล้วอะไรมันดีกว่าล่ะ ตื่นเช้าก็ดีกว่าก็เอาตื่นเช้าสิไปเอาตื่นสายทำไม แต่เราปล่อยวางได้แล้วว่าจะตื่นก็ได้ไม่ตื่นก็ได้ แต่ทีนี้บางท่านนี่พอจะตื่นมามันมีซ้อนอีกว่า บางท่านพอจะตื่นมาแต่เช้าเนี่ย จะตื่นมาตีสี่มันกลัวจะรบกวนเพื่อน มันประเด็นตรงนี้เลยนะตัวเองก็เป็นคนตื่นเช้านะตื่นมาเสร็จก็เอ๊ะจะทำอะไรก็ระมัดระวังก็แก๊กก็แก๊กมันก็มันจะกวนคนนั้นไหมจะกวนคนนี้ไหม เพราะเพื่อนบางคนมันยังไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ย เพอหนาคนยังไม่ตื่น บางก็ดีหนาเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีนี้เป็นอย่างนี้เข้าเป็นไงอ่ะมันก็ เห็นใจเพื่อนนะเนาะตื่นมาก็กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาอย่างนั้นนะมันจริงๆก็บางทีนอนก็ไม่หลับด้วยซ้ำ นะกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาอย่างนั้นแล้วบางทีก็ลุกมาก็จะทำอะไรก็ระมัดระวังกลัวมันรบกวนคนอื่นเขา เนี่ยมันก็เลยทำให้ลำบาก ก็เลยนอนรอทำนู่นทำนี่รอไป ก็นอนรอขนาดโยคะยังต้องระมัดระวังเลยกลัวมันเสียงดังคักไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนตื่นขึ้นมาก็ลำบาก นะ บางทีจะตื่นมาแต่จะทำ super power เลยต้องคิดหน้าคิดหลัง เรา super power มันจะสั่นสะเทือนเขาไหมเนาะ ตื่นมาแต่เช้าส่วนใหญ่คือแต่ super power ต่างๆโยคะก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะท่า <laughs> ไอ้ฮือนี่ไม่เท่าไหร่นะไอ้ฮ่ามาเลยนะ โอ้ เพื่อนก็จะยังไงนะก็เลยต้อง บางทีต้องค่อยๆเป่าปากออกนะแม่จะฮ่าเต็มๆก็ไม่ได้นะ จะเอาพิษออกเต็มๆก็ไม่กล้า เอาพิษออกเต็มๆนะไม่กล้าสูดหายใจเข้าเต็มๆผ่อนออกเต็มๆเพราะกลัวจะไปรบกวนคนอื่นเขาแม่คือกับ แต่เช้า อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องระมัดระวัง นะ อย่างเงี้ย แต่ว่าแม่เป็นไงตื่นมาพร้อมกันทั้งหมดเป็นไงในส่วนใหญ่เขายังชั่วเขายังชั่วทำอะไรก็ทำทีนี้นะ ตื่นมาพร้อมๆกันแล้วก็จะฮ่าก็ฮ่าจะอะไรก็อะไรจะมาชิงมาชิงจะอะไรก็ทำไป นะ ก็ทำไปนะมันดี นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ฝึกไว้อาจารย์ว่าก็ฝึกไว้ยกเว้นว่าสุขภาพไม่ไหวจริงๆร่างกายไม่ไหวจริงๆก็ยกไป นะท่านใดมีเหตุปัจจัยนั่นก็เอาวางใจไปยกไป ยกไว้นะอันจำเป็นก็ว่ากันไป ส่วนถ้าใครทำได้ก็ทำไปทุกวัน อาจารย์ว่ามันเป็นไปได้นะคนโบราณเขานี่ส่วนใหญ่ ตื่นกันประมาณตีสี่บวกลบนี่แหละ เขาก็ทำได้นะ เขาก็ทำไปของเขาเป็นปกติ เขาก็ทำได้มันก็ไม่มีผลเสียอะไร นะ ในฤดูนี้ยิ่งทำได้ง่าย เดี๋ยวฤดูอื่นค่อยว่ากันอีกทีที่ภูผานะ บางทีมันฤดูหนาวกับฤดูร้อนเนี่ย ที่นี่ฤดูหนาวมันก็โอ้โห นะเป็นที่น่าฝึกอย่างยิ่งอีกอย่างเหมือนกัน <laughs> มันอากาศเย็นมากเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าเราจะเอากี่โมงดีนะ ฤดูหนาวหรือว่าฤดูร้อนก็ยังหนาวมากนะที่นี่แต่เท่าที่จับได้จับเท่าที่ได้มีโอกาสฤดูหนาวก็หนาวมากฤดูร้อนก็ร้อนไอ้ฤดูหนาวนี่ กลางคืนก็ยังหนาวมากอยู่ แต่ฤดูฝนนี่ประหลาดที่นี่ ฤดูฝนนี่โอ้โหอย่างนี้นะ อากาศสบายๆที่สุดเลยกลายเป็นฤดูฝนมันไม่หนาวเกินไป 21 องศา ไม่หนาวเกินไม่ร้อนเกินที่นี่ ฤดูฝนเป็นฤดูที่อากาศสบายที่สุด แล้วก็โอ้โหแผ่นดินอุดมสมบูรณ์ที่สุดเลย เรียกว่าสุดยอดที่สุดเลยนะฝนก็ตกมาดีนะต้นไม้เราก็ไม่ต้องรดนะ พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนี่ไม่ค่อยได้รดพืชรดผักหรอก ช่วงนี้ยกเว้นบางวัน ก็ได้รดบ้างฝนทิ้งช่วงแต่ส่วนใหญ่ฝนช่วยลดโอ้เป็นฤดูที่เทวดาช่วย ลดนะขยันไม่เบาเทวดา นะมันก็เลยอะไรหลายเรื่องนะประหยัดไปเยอะ นะ ทุ่นไปเยอะดินก็ชุ่ม พืชก็เจริญงอกงามได้ดีทุกอย่าง โอ้อาจารย์เห็น เวลาทองของชีวิตณที่นี้นี่ โอ้นะฤดูนี้นี่ดีมากเลย และเป็นช่วงเวลาของพืชพันธุ์ธัญญาหารอาหารเป็นหนึ่งในโลก นะดีที่สุด อย่างไรก็ตามฤดูหนาวฤดูร้อนก็เราก็ต้องพัฒนาเหมือนกันนะก็ต้องพัฒนาว่ามันจะสูงสุดได้แค่ไหนก็ว่าไป เนี่ยไม่ได้มาตั้งข้อสังเกตว่าฤดูฝนเนี่ยเป็นฤดูที่ช่วยในตะวันออกนี่จริงๆนะ ในซีกโลกตะวันออกก็คือประเทศไทยบวกลบนี่แหละซีกโลกตะวันออก นะประเทศไทยรอบๆเนี่ย ซีกโลกตะวันตกก็อเมริกา นะแล้วก็รอบ ซีกโลกตะวันออกฤดูฝนนี่ สังเกตดีมากนะ ตอนเช้านี่ก็เช้าเร็วสังเกตไหม เช้าก็เช้าเร็ว เช้าเร็วคือสว่างเร็ว ตอนเช้านี่สว่างเร็ว พอตอนเย็นเป็นไง มืดช้า นะ ตอนเย็นก็มืดช้า นะ มันมหัศจรรย์ ก็เป็นไปได้เนาะเขาเอื้อจริงๆเลย ทำให้ทำงานได้เยอะ ได้เวลามากเลยฤดูฝนนี่โอ้โหได้ใจจริงๆเลยได้เวลาเยอะ ทำไปทุ่มหนึ่งยังสว่างอยู่เลย ทุ่มหนึ่งยังสว่างอยู่เลยนะบางทีทุ่มครึ่งยังสว่างอยู่เลย ทุ่มหนึ่งยังสว่างอยู่เลย เราไม่รู้พื้นราบตอนนี้ทุ่มหนึ่งสว่างดีเปล่าไม่รู้เนาะ พื้นราบไม่รู้เป็นไงบ้างไม่รู้ ฮะ ท่านผู้ชมก็แจ้งมานะว่าทุ่มหนึ่งที่ข้างล่างเนี่ยมันเริ่มมืดหรือยังที่นี่ทุ่มหนึ่งยังสว่างแบบทำงานสบายๆเลยนะ ที่ทุ่มครึ่งยังรู้สึกยังมีแสงมีอะไร ไม่ใช่แสงไฟนะแสงอาทิตย์นี่ทำงานได้ยังพอทำงานไปได้เลยทุ่มหนึ่งนี่ทำงานได้สบายๆเลยนะ แล้วมันเป็น จุดที่อยู่มาทางภาคเหนืออะไรไงแล้วมัน นะ ต่างจากพื้นราบ มันเกี่ยวกับแสงอะไรต่างๆนะ โอ้โหเป็นโอกาสดีมากเลยใครอยากได้กลางวันเยอะให้มาที่นี่ มาที่ภูผานะใครอยากได้กลางวันเยอะ กลางวันเยอะกลางคืนน้อยแม่ถูกใจอาจารย์จริงๆเลย ถ้าไอ้กลางคืนเยอะกลางวันน้อยแม่ถ้าพูดกับพูดมาใครถูกใจเราเท่าไหร่ มัน ทำประโยชน์ได้น้อย นะถ้ากลางวันเยอะนะกลางคืนน้อยทำประโยชน์ได้มากนะอาจารย์ชอบ ที่ทำประโยชน์ได้มากไม่รู้เป็นอะไรชอบไปทำประโยชน์ได้มาก อย่างนี้เป็นต้นนะเนี่ยเวลากล้องเขาสวิตชิ่งเขาชอบเป็นสวิตชิ่งคนหลับไม่รู้เป็นอะไร อาจารย์เห็นสื่อพวทกับสื่อบุญนิยมเนี่ยเป็นอะไรไปสวิตชิ่งภาพที่ไม่น่านำออกนะ คนบางทีเขาก็ง่วงก็หลับบ้างอะไรบ้างก็ไปสวิตชิ่งไปทำไม ภาพดีๆมีเยอะแยะไม่เอาออก แล้วก็ไปค้างไว้อย่างนั้นนะคิดยังไงก็ไม่รู้ มันเป็นวิบากอะไรก็ไม่รู้สงสัย ชาติใดชาติหนึ่งไปโค้ดเอาแต่ข้อพร่องของคนไง อ๋อมันชอบดูข้อพร่องของคน โทษคนอื่นเห็นได้ง่าย โทษตัวเองเห็นได้ยากมันก็เลยเห็นแต่โทษคนอื่นก็ คล่องไงไม่รู้นะ ไปค้างไว้ทำอะไร นะ ประหลาดคนเรามันเป็นไงไม่รู้ นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ภาพอะไรก็เอาภาพมาภาพดีๆก็เยอะแยะ ในโลกนี้มันก็พร่องอยู่แล้วโลกนี้พร่องเป็นนิดนะ โลกนี้มันก็พร่องเป็นนิดอยู่แล้วนะก็ หาอันที่ไม่พร่องบ้างเพื่อที่จะได้ นะพยายามทำที่มันไม่พร่อง นะ มันดูดีบ้างนะ มีแต่อันพร่องให้ดูอยู่นะก็ธรรมดาในโลกนี้มีอันพร่องอันไม่พร่องนะ กาละไหนต้องเสนออันไม่พร่องก็ต้องเสนอที่ดูดีกาละไหนจะต้องเสนอข้อพร่องก็เอาก็ว่ากันไปนะ มันก็เป็นกาละเป็นกาละอยู่ นะ อ้าวนะ ไหนๆก็พูดข้อพร่องวันนี้ก็มาพูดข้อพร่องกันแล้วกันนะ เขาส่งสัญญาณมาแล้วอาจารย์พูดข้อพร่องหน่อยว่างั้นนะ ก็เมื่อกี้เขาส่งสัญญาณมาแล้ว นะ เดี๋ยวมาดูข้อพร่อง นะ สรุปแล้วตื่นแต่เช้ามันก็ได้กำไรถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรไม่อะไรก็เอาฝึกฝึก ฝึกแล้วฝึกแล้วฝึกเป็นโอกาสของเรา โอกาสไหนฝึกได้ก็ฝึก นะถ้ามัน เจ็บป่วยมันไม่สบายแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วไป นะอันนั้น นะ อ้าวมาดู ข้อพร่องนะข้อพร่องหรือความเสื่อม นะ ความเสื่อมของชาวพุทธ7ประการ พระไตรปิฎกที่23ข้อที่27นะ อันนี้จะเป็นความเสื่อม7ประการจริงๆทั้งความเสื่อมของชาวพุทธแล้วก็ความเสื่อม ทั่วโลกกันแหละนะทั้งทุกชีวิตนั่นแหละ ความเสื่อมของทุกชีวิตนั่นแหละแต่พระพุทธเจ้าท่านก็ สอนชาวพุทธเนาะ ท่านก็เลยตัดถึงชาวพุทธ ก็ไม่ท่านก็ไม่ไปละลาบละล้วงชาวอื่นๆท่าน นะก็แล้วแต่ของท่าน แต่ชาวพุทธจะเสื่อมแน่นอน นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ถ้าชาวพุทธเสื่อมชาวอื่นๆก็เสื่อมทั้งนั้นแหละ ถ้าชาวพุทธเจริญชาวอื่นๆก็เจริญทั้งนั้นแหละ คือ แต่ก็ตัดว่าชีวิตทุกชีวิตมันก็เหมือนกันหมดนะ ถ้าทำถูกต้องมันก็เจริญเหมือนกันหมดจะเป็นชาวอะไรก็ตาม ทำถูกต้องก็เจริญเหมือนกันหมดนะทำผิดมันก็เสื่อมเหมือนกันหมด นะเป็นธรรมชาติสัจจะเป็นเช่นนั้น ทำดีก็เป็นวิบากดีทำไม่ดีก็เป็นวิบากไม่ดี นะเป็นอย่างนั้น อ้าวแต่ท่านสอนชาวพุทธนะแต่ก็ รับผิดชอบชาวพุทธแต่ก็สอนชาวพุทธ นะ เรามาดูความเสื่อม นะ7ประการวันนี้จะขยายรายละเอียดเรื่องความเสื่อมความเสื่อมแปลว่าอะไร ก็แปลว่าไม่เจริญนั่นแหละ ไม่เจริญแปลว่าอะไร แปลว่าเสื่อมมาแล้ว นะ ความเสื่อมมันก็เสื่อมเสียมันเสื่อมเสียไปเรื่อยๆมันแย่ไปเรื่อยๆมันเป็นวิบากร้าย ไปเรื่อยๆมันเป็นวิบากร้ายนะความเสื่อมนี่เป็นวิบากร้าย เป็นความทุกข์ความทรมาน นะ ความทุกข์ความทรมานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะนั่นคือความเสื่อม ความเสื่อมคือความทุกข์ทรมาน นะ มันเป็นวิบากร้าย มันเป็นวิบากร้ายที่หนักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเป็นยังไงอ้าว